หลังจากที่คู่แข่งสำคัญอย่าง Ford ชิงเปิดตัวรถกระบะไฟฟ้าขนาดใหญ่ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Lightning ไปก่อน วันนี้ General Motors โดย Chevrolet ได้เปิดตัว Silverado EV รถกระบะไฟฟ้าขนาดใหญ่รุ่นปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วย สอง รุ่นย่อย ที่มีการเผยโฉมให้เห็นกันก่อน ซึ่งก็คือรุ่น อาร์ เอส ที และ Work Truck หรือ ดับเบิลยู ที Chevrolet Silverado EV ไม่ใช่เป็นแค่รถกระบะไฟฟ้าทั่วไป แต่มันได้สร้างมาตรฐานและภาพลักษณ์ใหม่ให้กับวงการรถกระบะ โดย Silverado EV มีหลากหลายรุ่นย่อยให้เลือก เริ่มจากรุ่นเริ่มต้น Work Truck ไปจนถึงรุ่น High End อย่าง อาร์ เอส ที ที่จะเริ่มทำตลาดในปลายปี สองพันยี่สิบสาม รถกระบะรุ่นนี้มาพร้อมกับสถาปัตยกรรมยานยนต์ไฟฟ้าแบบใหม่ที่เรียกว่า Ultium ที่มีการบรรจุแบตเตอรี่ไว้ถึง ยี่สิบสี่ โมดูล และเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างพื้นฐาน ซึ่งให้ตัวเลขระยะทางวิ่งสูงสุดที่น่าประทับใจ และลูกค้าของ Silverado สามารถคาดหวังได้จากรถรุ่นนี้ ทั้งในแง่ของความแข็งแกร่ง ความทนทาน และสมรรถนะ นอกจากนั้นยังให้ความนุ่มสบายในการโดยสาร ความมั่นใจในการขับขี่ ทั้ง on road และ off road กับระยะทางวิ่งสูงสุดต่อชาร์จที่ สี่ร้อย ไมล์ หรือ หกร้อยสี่สิบสี่ กิโลเมตร ทั้งในรุ่น Work Truck และ อาร์ เอส ที มาพร้อมกับระบบชาร์จไฟแบบ ดี ซี Fast Charging เป็นมาตรฐาน ซึ่งให้กำลังไฟสูงสุดที่ สามร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ โดยใช้เวลาเพียง สิบ นาทีในการชาร์จไฟ ให้รถสามารถวิ่งไปได้ไกลสูงสุดถึง หนึ่งร้อย ไมล์ หรือ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด กิโลเมตร ในเรื่องของพละกำลัง Chevrolet ได้ความมั่นใจกับลูกค้าว่าคุณจะต้องประทับใจ และรถก็ตอบสนองได้ฉับไว เพียงกดปุ่มสั่งการ โหมดการขับขี่ที่เรียกว่า Wide Open Watts ซึ่งมีในรุ่น อาร์ เอส ที ที่ให้กำลังสูงสุดถึง หกร้อยหกสิบสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุด เจ็ดร้อยแปดสิบ ฟุตปอนด์ หรือราว หนึ่งพันห้าสิบแปด นิวตันเมตร สามารถทำความเร็วจาก ศูนย์ถึงหกสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง ได้ภายในเวลาเพียง สี่จุดห้า วินาทีช่วงล่างด้านหลังเป็นแบบอิสระ มาพร้อมระบบกันสะเทือนอากาศแปรผันอัตโนมัติ โดย Silverado EV สามารถยกสูงหรือลดต่ำลงได้ในระยะ สอง นิ้ว ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อให้รัศมีวงเลี้ยวที่ สี่สิบสอง ฟุต สอง นิ้ว ในระดับความเร็วต่ำ และให้เสถียรภาพในการขับขี่ที่ดีขึ้นในระดับความเร็วสูง พร้อมควบคุมการลากจูงสัมภาระได้อย่างมีเสถียรภาพ โดยในรุ่น อาร์ เอส ที สามารถลากจูงโหลดที่มีน้ำหนักสูงสุดได้ที่ หนึ่งหมื่น ปอนด์ รับน้ำหนักบรรทุกได้สูงสุด หนึ่งพันสามร้อย ปอนด์ และเมื่อพูดถึงเรื่องของสมรรถนะ รถกระบะไฟฟ้ารุ่นนี้ทำได้ดีกว่ามาตรฐาน โดยมาพร้อมช่องจ่ายกระแสไฟฟ้าถึง สิบ จุด ให้กระแสไฟที่ระดับ สิบจุดสอง กิโลวัตต์ ที่ทำหน้าที่เป็นแหล่งจ่ายไฟให้กับไซต์งาน ไปจนถึงบ้านที่พักอาศัยของคุณ Silverado EV ยังสามารถชาร์จไฟให้กับรถยนต์ไฟฟ้าคันอื่น โดยใช้สายชาร์จที่เป็นอุปกรณ์เสริม นอกจากนั้นยังมีระบบช่วยขับขี่พร้อมรถพ่วง Super Cruise Hands Free บนถนนที่รองรับการใช้งานในลักษณะนี้ และที่สำคัญก็คือระบบความปลอดภัยที่ Silverado EV ให้ความมั่นใจสูงสุด ด้วยฟีเจอร์ต่างๆที่ครบครัน ซึ่งช่วยผู้ขับมีความมั่นใจในการควบคุมการขับขี่ จุดประสงค์หลักในการออกแบบรถกระบะรุ่นนี้ก็คือการสร้าง Silverado EV ให้มีความยืดหยุ่นสูง เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุด ไปพร้อมกับความปราดเปรียว แข็งแกร่งในแบบนักกีฬา ด้านหน้าถูกออกแบบให้ลมที่เข้าปะทะไหลผ่านไปยังด้านข้าง ซึ่งช่วยลดแรงต้าน และการกระจายตัวของอากาศได้อย่างมาก โดย Silverado EV รุ่น Work Truck ถือว่าเป็นรถกระบะที่มีค่าสัมประสิทธิ์แรงต้านอากาศที่ต่ำที่สุดในบรรดารถกระบะขนาดใหญ่ที่มีจำหน่ายในปัจจุบัน ซึ่งส่งผลทำให้มีระยะทางวิ่งสูงสุดต่อชาร์จที่มากขึ้น แพลตฟอร์ม Ultium ช่วยการวางแบตเตอรี่ และอุปกรณ์ต่างๆในตำแหน่งที่เหมาะสมมีความเป็นไปได้ มาพร้อมการออกแบบให้ใช้กับรถยนต์ไฟฟ้าแบบใหม่ทั้งหมด ใต้ฝากระโปรงหน้าเป็นพื้นที่จุสัมภาระที่ Chevrolet เรียกว่า e-Trunk ซึ่งทนแดดทนฝนและมีระบบล็อกในตัว ในขณะที่กระบะท้ายรถมีความยาวอยู่ที่ ห้าฟุตสิบเอ็ด นิ้ว มาพร้อมฝากลางกระบะแบบ Multiflex ซึ่งเมื่อเปิดออกจะทำให้พื้นที่จุสัมภาระท้ายกระบะมีความยาวสูงสุดมากกว่า เก้า ฟุต เบาะนั่งด้านหลังที่พับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ ช่วยมี layout ในลักษณะต่างๆ ได้ถึง สี่ แบบ ซึ่งสามารถทำให้วางสิ่งของต่างๆได้ ในขณะที่ยังมีผู้โดยสารด้านหลังอีกหนึ่งคน นอกจากนั้นยังมีออปชั่นเป็นฝาครอบกระบะท้ายที่ทนแดดทนฝน และมีระบบล็อกเช่นกัน ฝาท้ายกระบะ Multiflex ที่มีรูปแบบต่างๆถึง หก แบบด้วยกัน ช่วยเพิ่มความยาวพื้นที่จุสัมภาระให้ได้ถึง สิบ ฟุต สิบ นิ้ว เมื่อมีการเปิดฝากลางกระบะออกและพับเบาะหลังลง ห้องโดยสารภายในมีการติดตั้งที่จัดเก็บสัมภาระขนาดใหญ่ และมีความยืดหยุ่นในการใช้งานสูง ทั้งในรุ่น Work Truck และ อาร์ เอส ที ที่สามารถปรับได้ตามการใช้งาน เช่น ในรุ่น อาร์ เอส ที คอนโซลกลางสามารถปรับให้รองรับการบรรจุสิ่งของที่มีขนาด เจ็ด แกลลอนได้ และด้วยขนาดที่ขยายใหญ่นี้ทำให้สามารถวางกองใส่อาหารกลางวันลงไปได้สบายๆ แพลตฟอร์ม Ultium ยังช่วยให้ระยะ overhang ด้านหน้าสั้นลง ส่งผลให้มุมมองหน้ารถดีขึ้น พื้นที่ภายในกว้างขวางของรถกระบะทั่วไป การดันเบาะนั่งแถวที่สองไปทางด้านหลัง ช่วยผู้โดยสารที่มีความสูงมากกว่า หก ฟุต ไม่รู้สึกอึดอัดในการโดยสาร หลังคากระจกแบบ fix ในรุ่น อาร์ เอส ที ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยจากภายใน และเพิ่มพื้นที่เหนือศีรษะให้มากขึ้น Chevrolet Silverado EV มาพร้อมเทคโนโลยีต่างๆอย่างครบครัน ที่เริ่มทำงานตั้งแต่ก่อนที่ผู้ขับขี่จะเข้าถึงตัวรถด้วยซ้ำ เช่น เมื่อมีกุญแจรถหรือโทรศัพท์มือถือที่ได้รับอนุญาตอยู่กับตัว รถจะทำการเปิดไฟหน้าและไฟเดย์ไทม์ต้อนรับเมื่อเดินเข้าใกล้ตัวรถ และเมื่อเข้าสู่ภายในห้องโดยสาร จะพบภาพแอนิเมชันสามมิติ บนหน้าจอแสดงผลกลาง แอล ซี ดี ของระบบ Infotainment ที่มีขนาดใหญ่ถึง สิบเจ็ด นิ้ว ส่วนจอแสดงข้อมูลการขับขี่เป็นขนาด สิบเอ็ด นิ้ว และยังมีจอ Head-Up Display ขนาด สิบสี่ นิ้ว บนกระจกหน้ารถฝั่งคนขับอีกด้วย แต่ด้วยระบบสตาร์ทรถแบบ Hands Free รถจะเริ่มทำงานโดยอัตโนมัติ เมื่อผู้ขับขี่เข้าสู่ตัวรถ พร้อมกุญแจรถ หรือโทรศัพท์มือถือที่มีการตั้งค่าเอาไว้ Silverado EV เป็นรถยนต์รุ่นแรกของ Chevrolet ที่มาพร้อมโปรแกรมที่เรียกว่า Ultifi ที่แยกซอฟต์แวร์ออกจากฮาร์ดแวร์ ทำให้การอัปเดตโปรแกรมหรือข้อมูลต่างๆ ทำได้อย่างรวดเร็ว และเป็นเวอร์ชันล่าสุดอยู่เสมอ Chevrolet ต้องการนำเสนอผลิตภัณฑ์ให้ตอบโจทย์ลูกค้าในกลุ่มต่างๆ ซึ่ง Silverado EV Work Truck เป็นรุ่นหนึ่งที่ตอบโจทย์ในเรื่องของการบรรทุกและขนส่ง ซึ่งมาพร้อมพละกำลังสูงสุด ห้าร้อย แรงม้า แรงบิดสูงสุด หกร้อยสิบห้า ฟุตปอนด์ หรือ แปดร้อยสามสิบสี่ นิวตันเมตร ลากจูงโหลดได้สูงสุด แปดพัน ปอนด์ บรรทุกสัมภาระได้ถึง หนึ่งพันสองร้อย ปอนด์ รถกระบะรุ่นนี้ยังมาพร้อมฟังก์ชันการใช้งานต่างๆที่หลากหลาย มีออปชั่นมากมายให้เลือก เพื่อรองรับการใช้งานในรูปแบบต่างๆ โดยมาพร้อมซอฟต์แวร์ที่ช่วยจัดการบริหารฟีเจอร์ต่างๆ เช่นการชาร์จไฟเป็นต้น ซึ่งบริษัทจะเริ่มจำหน่ายรุ่น Work Truck ในช่วงฤดูใบไม้ผลิของปี สองพันยี่สิบสาม ในราคาเริ่มต้นที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เหรียญสหรัฐ หรือราว หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นแปดพัน บาท และในช่วงฤดูใบไม้ร่วง จะเริ่มจำหน่ายรุ่น อาร์ เอส ที ในราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งแสนห้าพัน เหรียญสหรัฐ หรือราว สามล้านห้าแสน บาท โดยจะมีการเปิดตัวรุ่นอื่นที่เหลือ เช่น Trail Boss ตามออกมาในภายหลัง พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ